ธนภพที่รัก ของพี่สิ กันต่อนั้นไปโน่นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกทีก็ได้ลูก
ช่วงนี้ออกกองค่อนข้างหนัก ก็เลยเหมือนกับว่า จริง ๆ แค่ซื้อวิตามินหรืออะไรบางอย่างมาโดปให้ผมผมก็ปลื้มแล้วแหละฮะใครก็ได้อะไรอย่างงี้ครับ
แล้วมี plan แบบว่าย้อนหลังอะไรเงี้ยหรือ
ใช่ เนี่ยฮะแผนแบบนี้ผมว่าอาจจะต้องค่อยคิดทีหลัง เพราะว่า ตอนนี้คือเวลาผมออกกองผมจะเต็มที่กับในกองอะไรอย่างงี้ก็เลยขอทำงานที่อยู่ตรงหน้าก่อนอะไรอย่างงี้ครับ
แต่ของขวัญให้ตัวเองอะค่ะมีมีคิดไว้บ้างไหมว่าเอออาจจะอยากได้อะไร
มีคิดฮะ แต่ว่าตอนนี้คือทำทำของขวัญให้ที่บ้านอยู่ก็เลยแบบ ยังแบบยังเว้นของตัวเองไว้ก่อน
อะไร
บ้านคืออะไร
ก็ ใช่ปีนี้ปีนี้ทำบ้านให้คุณพ่อครับ
แต่เรามีตั้งงบไว้ไหมคะว่าต้องประมาณเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่
ไม่เกิน
โอ้ยมีครับ เพราะว่า ก็ ก็มีคิดคิดไว้บ้าง แต่คือ ก็ต้องดูเพราะว่าเราทำให้พ่อแม่เราทั้งที ผมก็ต้องเต็มที่ครับ
สิบล้านยี่สิบสามสิบ
เอ่อ ยังไม่ทราบตัวเลขแน่ชัดเท่าไหร่ครับ
เอ่อต้องทำงานหนักขึ้นไหมคะ
ก็เอาคร่าวๆคร่าวๆที่เราคิดไว้ในใจว่าเอ้ยต้องประมาณนี้แหละ
ก็ไม่เกินที่พี่ๆพูดมาฮะไม่ไม่น่าเกินเท่าไหร่
ตัวเลขอ่ะพูดสลายตัวเลย
หลายกว่าเลข อ่ะอ่ะยี่สิบอ่ะ
เดี๋ยวผมรีบกลับบ้านไปถามคุณแม่ให้เรียบร้อยก่อนครับ
อ่ะถึงยี่สิบไม่ตอบในงบในใจเราคร่าว
คิดว่าไม่อยากให้เกินครับ
ๆไม่อยากให้เกินยี่สิบ
ใช่
ต้องทำงานหนักมากขึ้นไหม
เออต้องมี
มีภาระ
ผมว่า เอ่อต้องทำงานหนักมากขึ้นไหม ไม่ต้องทำงานหนักมากขึ้น แต่แค่ปีนี้มีงานมากขึ้น คือเหมือนกับว่ามีงานเข้ามาให้เราทำมากขึ้นอะไรอย่างงี้ครับ
ปีนี้มีงานเยอะไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ปีนี้ผมจะ ออกกองซะเยอะ เพราะว่า รู้สึกว่าเราอยากผลิตแบบเป็นสื่อออกมาให้แฟนๆได้ชมกัน แต่ว่ามันก็จะแลกกับการที่ว่าคิวเราจะมีแบบไปไปทำงานอย่างอื่นน้อยอะไรอย่างงี้ครับ
คิวอีเวนต์แทบไม่มีเลยปีนี้
ใช่ครับณช่วงครึ่งปีแรกนี้ไม่มีแล้วครับ
ย้อนถามนิดนึงพอวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เราก็ต้องเกี่ยวกับความรักนิดนึงคนของเราเราจะว่าไง
ใช่
ถ้าเกิดว่าเราต้องไปทำงานวันเกิดด้วยอะไรด้วย
ก็ มันก็เป็นเรื่องความเข้าใจแหละครับ เพราะว่า พอเป็นเรื่องในกองแล้วเราต้องไปออกกองอย่างเงี้ยมันเป็นคิวที่ล็อกไว้ล่วงหน้าแล้วก็ ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อยู่แล้ว แล้วก็เราเต็มที่กับการทำงานมาก่อนอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ครับ
เขาเข้าใจ
เข้าใจเราดี
เข้าใจครับ
แอบเสียดายไหมแอบต่อคือเขามีบ่นๆแบบเสียดายวันเกิดด้วยวันสิบวันแห่งความรักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยครับผมว่ามันด้วยระยะเวลาแล้วก็เวลาเขาเห็นเราทำงานมาแล้วเขาจะรู้สไตล์การทำงานเราดีว่าเราทำงานแนวไหนอะไรอย่างงี้ครับ